เปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัดกินแล้วมันสะใจใช่ไหมแต่คุณรู้ไหมว่านั่นคือเป็นโรคลิ้นเสื่อม น้ำมันพืชเนี่ยแหละทำให้เราลิ้นเสื่อม
เกี่ยวอะไรกันคะ
คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคลิ้นเสื่อมแต่ถ้าคุณกินน้ำตาลบวกกับน้ำมันเมื่อไหร่มันจะมีความกลมกล่อมของความอูมามิมากขึ้น
อาจารย์มีวิธีแก้ไหมคะ อาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์ชอบกินรสจัดไหมคะ
ถามผมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมกินจัดก็ได้กินจืดก็ได้แต่ตอนนี้คุณรู้ไหมว่าคนที่กินรสจัดเป็นโรคลิ้นเสื่อม
จริงเหรอคะอาจารย์
คุณชอบกินรสจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มต้องแรงๆใช่ไหม
เปรี้ยวๆหวานๆชอบเลยค่ะ
ถ้าเปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัดกินแล้วมันสะใจใช่ไหมแต่คุณรู้ไหมว่านั่นคือเป็นโรคลิ้นเสื่อมเมื่อลิ้นเสื่อมคุณจะกินของจัดเมื่อจัดก็เท่ากับว่าคุณต้องกินของรสชาติแรงๆเมื่อแรงก็ทำให้เกิดเป็นความดันสูงหรือต้องกินอาหารที่ต้องมีการปรุงเยอะๆนี่ครับนี่ที่ญี่ปุ่นมีการเปิดเผยมาเลยนะคนญี่ปุ่นก็เริ่มเป็นกันแล้วหลายคนต้องระวังให้ดีนี่คือศาสตราจารย์ซึมิริเอะอธิบายเลยว่าปัจจุบันนี้คนชอบกินรสจัดกินจืดไม่ค่อยได้กันนี่ครับมีการเช็คลิ้นเลยประสาทลิ้นมาเช็คแบบนี้เลยแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไหมทำไมคนถึงชอบกินเค้กคุณรู้ไหมเพราะอะไรนี่ในนี้มีผลวิจัยมาเลยนะถ้ากินรสจัดก็เป็นโรคความดันแล้วก็เป็นเบาหวานเพราะคุณต้องกินของหวานและเส้นเลือดอุดตันและมีเสี่ยงความเป็นโรคมะด้วย
อืม อืม
และนักวิจัยคนนี้บอกอีกด้วยว่าน่าสงสาร
น่าสงสารยังไงคะอาจารย์
เพราะคุณกินจืดไม่ได้
อืม
ธรรมดาแล้วถ้าเรากินอาหารที่ไม่ต้องปรุงไม่ต้องเสียค่าน้ำจิ้ม
อืม
กินแกงกินอะไรต้องแรงๆเลยใช่ไหมต้องปรุงเยอะๆใช่ไหม
มันก็กินได้แต่มันไม่อร่อยอะค่ะอาจารย์
ไม่อร่อยใช่ไหมนั่นคือโรคของการลิ้นคุณมีเส้นประสาทที่เสื่อมแล้ว
อืม
และถามหน่อยว่าอะไรทำให้ลิ้นคุณเสื่อม
อะไรบ้างคะอาจารย์
คุณคิดว่าอะไร
อืมเค็มจัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรทำให้ลิ้นเสื่อมเพื่อนถ้าคุณกินอาหารแล้วคุณจะต้องใส่น้ำจิ้มใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลอะไรเพิ่มนั่นคือโรคลิ้นเสื่อมนะ
อืม
แล้วอะไรทำให้คุณลิ้นเสื่อมล่ะ
อืม
เป็นไปได้ไหมถ้าคุณกินอาหารแล้วไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลยแล้วคุณสามารถอร่อยได้เห็นไหมล่ะแต่ก่อนผมก็เป็นคนที่กินรสจัดแต่ตอนนี้ผมกินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มแล้วซีอิ๊วไม่ใส่วันนี้กินปลาไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเจ๋งไหมล่ะ
อืม
มาดูก่อนว่าเหตุผลอะไรเหตุผลคืออะไรป่ะ
คืออะไรคะ
เหตุผลคือน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชเนี่ยแหละทำให้เราลิ้นเสื่อม
เกี่ยวอะไรกันคะ
เกี่ยวอะไรกันนี่มาดูนี่เมื่อมีการตรวจลิ้นแล้วนี่ครับศาสตราจารย์มีการทดลองครับว่ามันจะมีความขมความเปรี้ยวความเค็มหวานรสชาติต่างๆเนี่ยมันออกเป็น5แฉกธรรมดาแล้วจะมีให้คะแนน1 1 1 1 1คนหลายคนนะจะได้คะแนนไม่ถึง1เห็นไหมเห็นสีเขียวไหมไอ้สีเขียวนี่คือคะแนนต่ำกว่า1ยิ่งที่น่ากลัวคือถ้าต่ำแบบไม่รู้รสชาติเลยเนี่ยก็จะรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคลิ้นเสื่อมแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคลิ้นเสื่อม
อืม อืม
ไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคลิ้นเสื่อมเกิดอะไรขึ้นก็จะกินแบบเติมรสชาตินู่นนี่นั่นอะไรทำให้เราลิ้นเสื่อมก็คือการกินน้ำมันนี่ครับนี่คือตารางของกราฟอะไรไหมสีแดงกับสีน้ำเงินเห็นไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
น้ำเงินเนี่ยคือถ้าคุณกินน้ำตาลธรรมดามันก็อร่อยประมาณหนึ่งแต่ถ้าคุณกินน้ำตาลบวกกับน้ำมันเมื่อไหร่มันจะมีความกลมกล่อมของความอูมามิมากขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นทำให้คุณกินความหวานได้มากขึ้นแล้วอร่อยมากขึ้น
อื
แหม
ม
ผมว่าได้หยิบอันนี้มาไง นี่คืออะไร นี่คือเค้กที่คุณกินอยู่ใช่ไหม <laughs> ยิ้มเลย นี่อะไรทำไมถึงอร่อยหรือเปล่าเพราะมันมีน้ำมันกับน้ำตาลผสมอยู่ทำให้อร่อยมากขึ้น
อื
ยังไม่พอนะนี่คือเค้กที่คุณกินอยู่เนี่ยนะแอบกินอยู่
ม อาจารย์มาเผาหนูอย่างนี้เลยเหรอ
นั่นคือเรื่องจริงนั่นคือเรื่องจริงคุณต้องยอมรับสังเกตนะคุณกินพวกมันฝรั่งทอดกรอบ potato chips ใช่ไหมฮะแล้วคุณกินกับพวกน้ำอัดลมไหม potato chips มันมีความเค็มมันคุณอร่อยแล้วพักหนึ่งคุณจะเริ่มเบื่อแต่ถ้าคุณกินน้ำอัดลมเข้าไปกินเข้าไปคุณจะอร่อยขึ้นสลับไปสลับมาคุณกินได้เยอะมากนั่นแหละคือตัวการกินน้ำมันแล้วทำให้อร่อยมากขึ้นแล้วกินแล้วเลิกไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นทำไมเวลาคุณไปญี่ปุ่นแล้วคุณกินราเมงในราเมงทำไมถึงเลิกไม่ได้ถ้ามันกลมกล่อมมีความอูมามิเยอะเพราะอะไร
เขามีความเค็มความมันอยู่ในนั้นนะคะ
ถูกต้อง มีความเค็มความมันของซุปแล้วบวกกับอะไรน้ำมันเข้าใจยัง
อืม
ความหวานจากเส้นซุปที่มีความเค็มแล้วบวกกับน้ำมันทำให้มีความอูมามิมีความหวานมากขึ้นแล้วเลิกไม่ได้
อืม
นี่แหละคือตัวทำให้เราเกิดเบาหวานตัวทำให้เราเกิดความดันและเมื่อมีการกินเยอะเราก็อ้วนแล้วทำให้เราเป็นโรคมะ
อืม อื
เห็นไหม
ม
แล้วคนที่กินไอ้น้ำมันจากพืชเยอะๆนั่นคือโรคลิ้นเสื่อม
อืม
คุณหมอประกาศไปแล้วว่าเป็นโรคลิ้นเสื่อมเยอะมากแล้วหลายคนเป็นเยอะมากในประเทศไทย
อืม
ถ้ามีการตรวจลิ้นประสาทสัมผัสของลิ้นได้จะดีมากแต่ไม่รู้ประเทศไทยมีวิธีการตรวจหรือเปล่าที่ญี่ปุ่นมีการตรวจเอาลิ้นมา ตรวจได้เลย
อืม
ในนี้เขาบอกว่านะครับในน้ำมันพืชจะทำให้เรารสชาติเราเสื่อมลงประสาทความรู้สึกเสื่อมลงเพราะในนั้นจะมีสารที่ชื่อว่า linoleic acid ทำให้เราลิ้นเสื่อมจะลิ้มรสได้จางลงเมื่อจางลงเรากินอะไรก็ต้องรู้สึกว่าเราขาดแล้วไม่พอบางคนต้องการเปรี้ยวให้เยอะขึ้นบางคนต้องการความอูมามิให้เยอะขึ้นบางคนต้องการความมันให้เยอะขึ้นบางคนต้องการความหวานให้เยอะขึ้นบางคนต้องการความเค็มเยอะขึ้นพวกนี้ถ้าคุณขาดก็คือคุณกินน้ำมันพืชเยอะเกินไป
อืม
และน้ำมันพืชตัวนี้แหละจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้นลิ้นเสื่อมอย่างเดียวไม่พออุดตันเส้นเลือดเป็นคอเลสเตอรอลสูงด้วย
อาจารย์มีวิธีแก้ไหมคะมันแก้ยังไงคะ
วิธีแก้ก็คือกินน้ำมันพืชให้น้อยลงไง เข้าใจไหมน้ำมันพืชให้น้อยลงเราใส่น้ำมันพืชน้อยลงก็จริงเราปรุงอาหารเนี่ยในมันฝรั่งทอดก็มีน้ำมันพืชปรุงอาหารทุกมื้อมีน้ำมันพืชตลอดเลยมันเลยยากมากเลย
อืม
และน้ำมันพืชทำให้เราไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วย
อืม
มีคอเลสเตอรอลสูงหรือไตรกลีเซอไรด์สูงด้วย
อืม
ถ้าเป็นไม่ได้ให้ใส่น้ำมัน olive
อืม
หรือใส่น้ำมันที่ชื่อว่าเอโกมะเอโกมะอาจจะไม่มีในประเทศไทย olive oil ต้องระวังให้ดี น้ำมัน olive เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันดีน้ำมันดีจะแพงหน่อยน้ำมันไม่ดีจะราคาถูกแล้วบ้านเราใช้น้ำมันไม่ดีเยอะกินกล้วยทอดก็ใช้น้ำมันพืชของทอดทุกอย่างกินโรตีก็น้ำมันพืชน้ำมันพืชเยอะเกินไปหลายคนใช้น้ำมันใช้น้ำจิ้มตลอดจิ้มจุ่มก็ใช้น้ำจิ้มและในน้ำมันที่ดีเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันที่อยู่ในกลุ่มโอเมก้า9กับโอเมก้า6บอกอะไรตรงๆอีกอย่างได้ไหม
อืม อะไรคะอาจารย์
ปัจจุบันนี้เราหนีน้ำมันพืชยาก มันเยอะเกินจริงๆแล้วน้ำมันพืชมันทำให้เส้นเลือดเราแข็งทำให้มันไม่ยืดหยุ่นทำให้มันเปราะบางด้วยนะแล้วไม่พอคนส่วนใหญ่กินหมูกินวัวเป็นอาหารหลักไม่ค่อยได้กินปลาแล้วปลามันก็เป็นปลาทะเลด้วยวิธีการทำให้เราเนี่ย balance ที่ดีก็คือการอะไรบอกบ่อยๆเลยผมบอกบ่อยมากคือการกินน้ำมัน DHA กับ EPA ซึ่งอยู่ในปลาหลังเขียวซึ่งเป็นปลาต่างประเทศจะทำให้เส้นเลือดเราอะสมดุลกันรู้ไหมตอนนี้กินหมูกินวัวซึ่งมีน้ำมันจากหมูจากวัวบวกน้ำมันพืชเมื่อเทียบกับน้ำมันปลาเท่าไหร่นั่นปัจจุบัน
เท่าไหร่คะ
40 ต่อ 1คือฝั่งเนี้ยเยอะมากแล้วหนึ่งนี่ก็คือน้ำมันจากปลามันถึงทำให้เราเป็นโรคไขมันในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเป็นโรคสมองอุดตันเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดเยอะมากเพราะฉะนั้นแนะนำให้คุณกิน
อืม
olive oil แต่จำไว้นะสำคัญ olive oil มีข้อเสียอย่าง
คืออะไรคะ
คุณอย่าเอามาผัด
อืม
พูดใหม่นะอย่าเอามาผัดเพราะ olive oil เจอความร้อนไม่ได้ถ้าคุณเอามาผัดมันกลายเป็นพิษหลายคนเฮ้ยฉันกิน olive oil แทนน้ำมันพืชแล้วนะคุณเอามาผัดเมื่อไหร่กลายเป็นพิษ
แต่อาจารย์คะในชั้นซูเปอร์อ่ะมันจะมีแยกประเภทแบบอันนี้กินสดอันนี้ผัดอันนี้ทอดนี่คะ ทั้งที่เป็น olive oil แยกประเภทชนิดกันเขียนแยกประเภท
เพราะว่าถ้าแยกก็คือใน olive oil มันจะมีโอเมก้า3กับโอเมก้า6มันอาจจะแยกออกมาสำหรับตัวนี้เอาไว้ทนความร้อนได้ตัวนี้ทนความร้อนไม่ได้คุณดูง่ายๆ olive oil ที่ผลิตจากเมืองหนาวมันจะเป็น olive oil ที่มีน้ำมันที่อยู่กับความเย็นปลาหลังเขียวทำไมมันอยู่ในความเย็นแล้วเลือดมันไม่แข็งตัวก็เพราะมันอยู่ในความเย็นแล้วมันสู้ได้แต่มันเจอความร้อนไม่ได้เพราะฉะนั้นน้ำมัน olive oil ที่ผลิตอยู่ในหน้าร้อนมันจะมีความต่อสู้ความร้อนได้ก็จะต่างกันมันลึกซึ้งครับลึกซึ้งหลายเรื่องแต่เราอะขาดน้ำมันของประเทศเย็นไงน้ำมันปลาเพราะเป็นน้ำมันปลาของประเทศเย็นมันก็จะเอาไว้ปรับสมดุลระหว่างน้ำมันพืชกับน้ำมันหมูเพราะหมูเนี่ยหมูวัวเป็นไงอยู่ในเมืองร้อนเวลามาเจอความเย็นมันจะแข็งตัวใส่ตู้เย็นเนี่ยแข็งเลยเห็นไหมเพราะนั้นต้องปรับ balance กันก็คือการกินพวกน้ำมันปลาพวกนี้ในการจัดให้มันสมดุลกัน
อืม
ถ้าไม่สมดุลมันก็เป็นไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วก็เป็นคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็อุดตันเส้นเลือดในอนาคตเพราะนั้นแนะนำให้กิน
อืม
olive oil และน้ำมัน DHA กับ EPA หรือที่มาจากปลาหลังเขียวจากต่างประเทศรู้ไหมผมกินอะไรทำให้ลิ้นน่ะมีประสาทสัมผัสที่ดีคุณต้องกินตัวน้ำมันปลาหลังเขียวที่มาจากต่างประเทศเพราะเราจะต้องป้องกันไม่ให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นโรคเส้นเลือดอุดตันนะเพราะคนไทยเป็นกันเยอะมากแล้วคุณต้องการกินของดีไหมล่ะน้ำมันที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมันจะมีโอกาสเสื่อมได้เพราะส่งมาทางเรืออย่างเงี้ยมันเสื่อมอันตรายมันกลายเป็นพิษขึ้นมาก็มีคำถามว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนที่ไหนผมก็เลยเป็นคนจัดมาเลยแล้วนี่ก็คือลิขสิทธิ์ของผมเองหาในประเทศไทยไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ยมันมีตัวที่เจ๋งอย่างนึงคือว่าแคปซูลมันเนี่ยผมไปดู ซึ่งในแคปซูลมันเนี่ยนะมันเป็นแคปซูลพิเศษที่มันจะค่อยๆละลายค่อยๆละลายไปดูดซึมในลำไส้นะไม่ได้อยู่ที่ความใหญ่อย่างเดียวนะมันอยู่ที่มันจะไปดูดซึมที่ไหนครับและมีการตรวจตลอดและมีการส่งมาจากต่างประเทศโดยทางเครื่องบินไม่ได้ส่งมาทางเรือก็จะมีโอกาสที่มีความเสียได้น้อยผมเคยเอาน้ำมันปลาในประเทศไทยไปตรวจดูมีการเสื่อมสภาพแล้วเกิดพิษกินของดีเกิดการเป็นพิษมีปัญหาผมก็เลยกินตัวนี้แล้วก็ซื้อมาให้กับตัวเองกินพ่อแม่กินเพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทยผมไม่มีโอกาสได้กินวิธีการป้องกันในโลกนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรสองอย่างนี้หนึ่งรักษาไม่ให้ลิ้นเราเสื่อมสภาพโดยการกิน olive oil และไม่ให้เราเสื่อมสภาพโดยการเส้นเลือดอุดตันหรือเป็นไตรกลีเซอไรด์สูงก็คือการกินตัวนี้ควบคู่กันไปเราต้องกินน้ำมันดีไม่ใช่กินน้ำมันเลวน้ำมันเลวคือน้ำมันพืชกับน้ำมันที่อยู่ในหมูและอยู่ในวัวแต่กินบ้างก็ดีนะแต่ไม่ใช่ไม่กินเลยไม่ได้นะแต่ต้องกินให้มัน balance 1 ต่อ 1 หรือ 1 ต่อ 2 ถ้าเพื่อนสนใจให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะ add มาแล้วบอกว่าสนใจน้ำมันปลาหลังเขียวที่มาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วผมจะส่งข้อมูลมาข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูลที่ลึกนะครับเพื่อนๆต้องดูให้จบถ้าดูจบเพื่อนๆจะเข้าใจว่ามันดียังไงเลือกซื้อกินเพื่อชีวิตเราเพื่อสุขภาพเราต้องกินของดีครับน้ำมันดีจะช่วยให้เราแข็งแรงน้ำมันไม่ดีจะทำให้เราป่วยครับ